กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อตอนนี้เราเราก็จะไปถางป่ากันครับทำฟาร์มปลากัด อากาศร้อนมาก แล้วก็มีถางป่าแล้วก็ย้ายกระถางต้นไม้ครับวันแรก พรุ่งนี้คงได้ขุดหลุมตั้งเสา โอเคก่อนดูคลิปก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ไปครับเดี๋ยวไปถางป่ากัน ลุย อ่าถางป่าวันนี้ก็เสร็จสิ้นแค่นี้ เหลือปรับดิน ให้เสมอ
ก็ต่อ
ย้ายชุดนี้ออกอีกหน่อย พื้นที่ก็จะโล่ง
แม่แต่งตัวไปไหนเนี่ย
พรุ่งนี้คงได้ปรับดินครับ
แต่งทุกวัน แต่งอยู่ก็อยู่บ้าน นั่นไอโบบอกไอโบ
พื้นที่ประมาณ ยี่สิบ ตารางเมตร พอได้อยู่ครับ
โบจะสักผมจะไปแก้งานกับคุณนกอะ แล้วก็ดูไหม คุณนกอะเขาบอกเขาจะซื้อเครื่องสัก เขาสักมือไม่ได้แล้วมือเขา
อ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ปรับพื้นที่ถางปงถางป่าเอาต้นไม้ออก เรียบร้อยแล้ว ก็เหลือ พรุ่งนี้ปรับดินให้เสมออีกหน่อยนะครับจะได้เทปูนง่ายๆ เดี๋ยวปรับหน้าดินเสร็จก็ตั้งเสา จะค่อยไปสั่งหินสั่งปูน อากาศมันร้อนครับ โอเคก็เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าต่อนะครับ ว่าโรงเรือนของเราจะออกมาหน้าตาแบบไหน ไหนๆคิดจะทำมาสายนี้นะครับเอาให้สุด ขายได้มั่งไม่ได้มั่งไม่ใช่ปัญหาครับ เน้น การเรียนรู้เน้นให้เด็กเยาวชนรุ่นใหม่ได้มาดู แค่นี้พอใจแล้วครับแค่ให้คนเข้ามาถามผมได้ตอบแค่นี้พอแล้ว โอเคครับเดี๋ยวกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชม บ๊ายบาย